ก็ไม่พูดอะไรเยอะนะ แต่ว่าตอนนี้ยอดขายของเราเนี่ย โคตรเหี้ยรู้สิบล้านแล้ว หน้าที่ของเราเราต้องเดินทางไปด้วยกันเดือนละสามสิบล้านบาททำได้ไหม เราคิดสูตรยางขึ้นมาเองแล้วก็ทำผลิตยางเนี่ยให้มันเหมาะกับสภาพแวดล้อมของประเทศไทย ของเราเลยสามารถทำเนื้อยางที่นุ่มที่สุดได้ และเป็นยางอินเดียพิเศษที่เขาใช้สำหรับทำเหมือนกับคอกเด็กทารกอะที่เด็กหัวไปฟาดแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไอ้ตัวยางเนี่ยเป็นตัวซึมซับแรงกระแทกอีกทีถ้าเป็นรองเท้ายางที่แข็งมากเนี่ยเวลาเราเดินเวลาเราวิ่งเนี่ยแรงกระแทกมันจะมาสะเทือนและก็ตัวข้อต่อเขาอะไรเป็นตัวรองรับ แต่ตัวเนี้ยมันนุ่มพอที่จะเป็นตัวรองรับแรงกระแทกสมัยก่อนเวลาพี่ไปถ่ายคลิปเนี่ยพี่จะใส่แบบแต่กางเกงยีนเสื้อยืดขึ้นเครื่องพี่ก็ใส่ตัวนี้เลย ใส่สูทไปกินข้าวที่ร้านอาหารหรูๆก็ใส่คู่นี้ได้เลย คือมันเป็นรองเท้าที่ใส่ได้กับแฟชั่น look ทุกแบบ แล้วก็ใส่ลุยได้ทุกที่ที่เดินป่าก็โชว์โชว์เดินขึ้นเขาลุยน้ำก็พอดี ถ้าเราได้ดูรายการคนหัวครัวประมาณ หนึ่งพัน อี พี ก็คือพี่ใส่เนี่ยคู่นี้คู่เดียวเลย ตอนนี้เราขายอยู่เดือนละประมาณ สองถึงสาม ล้านบาท เดือนโหดๆเราอยู่ประมาณ ห้าหก ล้านบาท หน้าที่ของเราเราต้องเดินทางไปด้วยกันเดือนละ สามสิบ ล้านบาท แล้วพี่จะทำได้ไหม ก็ไม่พูดอะไรเยอะนะ แต่ว่าตอนนี้ยอดขายของเราเนี่ย โคตรเหี้ยเก้าพันกว่าคู่มึงดูสิ มึงลองคูณไปคู่ละหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาททะลุสิบล้านแล้ว KHK ชุด